BrytonRider สามสามศูนย์ นะครับ เครื่องนี้ เปลี่ยนแบตเตอรี่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเดิมนะครับ ที่มีอาการบวมเสื่อมอายุการใช้งานนะครับ ก็เป็นไปตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ก็เปลี่ยน ของ ทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีการกินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นสถานะ การชาร์จปกตินะครับ ก็ตรงนี้ สามารถที่จะกดปุ่ม นี่นะฮะได้หมดนะครับ ตกลงนะครับ หรือจะย้อนกลับนะครับ ได้หมดนะครับ เข้าโหมด ตัว หน้า ของเมนู นะครับ ที่แสดงผลในการปั่นจักรยานก็ได้ตามปกตินะครับ หรือจะย้อนกลับมาที่หน้าเมนูตรงนี้นะฮะก็เลื่อนลง นะครับ หรือย้อนกลับได้ตามปกติทุกอย่างก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ